ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต นะครับบอนที่ หามาได้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าบอนเขากำลังหลับนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับสองต้นเลยนะครับสองใบ นี่ก็ ตอนเช้านะครับเขาจะนี่อีกทีนะครับ นี่นะครับ สนใจต้นไหนที่อยากจะเอาไปเลี้ยงเป็นต้นแม่ก็สอบถามมาได้นะครับ ผมมีแต่ด่างห้าเพียงเดียวนะครับ นี่เขากำลังหลับอยู่นะครับพรุ่งนี้เช้า นี่เพิ่งได้มาอันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ นี้พระเอกครับอันนี้ขอสงวนไว้ต้นหนึ่งนะครับไม่ขายนะฮะ นอกนั้นขายหมดนะครับ สอบถามกันมาได้นะฮะ นี่ก็เป็นต้นแม่ได้นะฮะด่าง ส่วน ที่ผมก้านเขาช้ำผมตัดเอาลงดินมาหมดนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับไม่ต้องเอาลงบ่อปูนนะครับ ขอแค่หมั่นรดน้ำเขาก็อยู่ได้นะฮะนี่เป็นต้นแม่ทั้งนั้นนะครับ ดูนะครับ ลายก้านของเขานะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดนะฮะ ผมจะทำการตัดใบเก่าก่อน นี่นะครับ ผมจะตัดออกประมาณนี้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นใบเก่าละ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็ตัด นะครับ ให้เขาแทงหลอดใหม่มานะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ เหลือต้นแม่อีก3ต้นนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับที่จะขุดมาปลูกอันนั้นมีใบพร้อมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัปเดตให้ ทุกคนได้ดูนะครับ ดูนะฮะ โอเคนะครับ นี่1,500นะครับ สองต้นนี้1,500ครับ สามารถ ซื้อไปเป็นทำเป็นต้นแม่ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะส่งนี่ลำบากต้องตัดใบทิ้งหมดนะครับ ส่งแต่ก้านนะครับ แต่ให้ดูใบเขาเฉยๆนะครับ อันนี้เขาก็ด่างนะครับรอนี้ออกมาก็ด่างนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับนี่ก็ก้านลาย พวกนี้ก็ขายหมดนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ นี่เป็นต้นแม่ พวกนี้ก็ด่างหมดนะครับ แล้วเขาแทงหลอดใหม่ออกมาอย่างเดียวนะครับ โอเคครับทุกคนครับพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าได้ต้นแม่มาอีก3ต้นก็เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ ดูนะครับ